เคยมาแล้วเคยแวะมา
เราก็เดินทางมาได้สักพักหนึ่งครับผมก็จะถึงถนนใหญ่นะครับที่จะเลี้ยวไปอำเภอบ้านนาและก็แก่งคอยนะครับตรงไปก็จะเป็นถนนใหญ่ที่จะเดินทางตรงไป วัดพุทธฉายนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ48 กิโลเมตรโดยประมาณนะจากที่ เจ็ดคดที่เรามานะครับก็วิ่งถนนใหญ่ตรงๆไปครับ เรากะว่าที่จะหา ที่ทานอาหารก่อนนะ ขับไปก็ <laughs> แดดแรงนะครับแดดแรงมากจากเมื่อเช้าก็คนละ feel กันเลย ขออนุญาตตัด warp มาที่ร้านอาหารเลยนะครับผมร้านนี้เป็นร้านแนะนำ
เก่งมาก
นะครับใครผ่านไปผ่านมา ผมแนะนำเลยนะว่าควรแวะและก็ควรที่จะสั่งเมนูเด็ดของเขานะนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงผมสั่งเป็นเส้นเล็กนะครับ แล้วก็เป็นเกาเหลาด้วยแล้วก็เด็ดอีกอย่างหนึ่งของเขานะก็เป็นข้าวคลุกกะปินะครับที่เด็ดเลย ที่เห็นว่าสั่งกันเต็มโต๊ะนี่คือไม่ใช่อะไรนะครับ เรารวบมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงเข้าด้วยกันนะก็เลย จัดหนักจัดเต็มครับ กะว่าเอาให้อิ่มเลยนะครับเติมกาแฟเติมพลัง บวกด้วยส้มตำกุ้งสดนะครับที่เด็ดเหมือนกันนะครับอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ใครผ่านมาแถววัดพุทธฉายนะครับร้านนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกครับ ก็จากที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงนะครับก็เดินทางต่ออีกประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะครับตรงไปสุดๆเลยนะครับก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นวัดพุทธฉาย นะครับก็เป็นวัดที่ มี ความอันซีนนะครับอยากให้ทุกคนมาพิสูจน์เองนะ
น้ำตกไม่มีเล่นแล้วนะ มีแต่อ่างเก็บน้ำอย่างเดียวนะ ร้านขายของก็ปิด
ครับเข้าไปนั่งเล่นได้ไหม
ได้ค่ะ60 บาท คนละ20ค่ารถ20ก็60มีธรรมชาติอย่างเดียวตอนนี้ร้านขายของก็ไม่มี
น้ำแห้งเลยเหรอคะ
ในอ่างมีบนน้ำตกไม่มี60เดี๋ยวรอบัตรด้วยค่ะเดี๋ยวพี่ไป
สแตมป์ที่ไหนคะ
ข้างในเลยจ้า ข้างในมีลายเซ็นเป็ดกระต่ายผีเสื้อ
หนูต้องตามเก็บทุกอัน
จ้า ศูนย์บริการข้างใน
วันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่นะครับ มาก็น้ำไม่มีเลยนะครับ น้ำตกนี่คือเม็ดน้ำไม่ไหลนะพี่เขาบอกว่า มีน้ำแค่ในอ่างเก็บน้ำนะครับผมแล้วก็เข้าไปนั่งเล่นกางเต็นท์ได้อย่างเดียวนะครับ น้ำหมดแล้วน้ำไม่เหลือ ก็ค่าบริการในการเข้าอุทยานนะครับผมก็ทั้งหมด 60 บาท 2 คนนะ ค่าเข้าคนละ 20 บาท แล้วก็ค่าของมอเตอร์ไซค์อีก 20 ที่นี่จะมีปั๊มรูปสัตว์ทั้งหมด 3 ชนิดนะครับ นั่นก็คือเป็ดกระต่ายและก็ผีเสื้อ แต่ว่าวันนี้ผมได้แค่ 2 ชื่อนะครับ คนที่เซ็นชื่อตัวเป็ดนะครับ วันนี้หยุดงานนะฮะลาหยุดก็ได้แค่ 2 นะครับ ก็กะว่าครั้งหน้าจะมากางเต็นท์ที่นี่
ที่นี่เป็นรูปกระต่ายกับเต่าไม่ใช่
ไม่ใช่
รูปอะไรนะ
กระต่ายผีเสื้อเป็ด
กระต่ายผีเสื้อเป็ด
แต่ว่าวันนี้เป็ดไม่ทำงานเป็ดหยุดงาน
เป็ดไปทำงานเป็ดหยุดงานก็เลยเหลือ2ตัว
<chuckles>
นะครับใครมา
แต่ตรงนี้มีไก่นะ
อันนี้มีไก่แต่ไก่เสียไม่ได้แกงแน่อย่างเดียว
<chuckles>
อย่าหัวเราะดัง <coughs> ใครมากางเต็นท์ที่นี่ห้องน้ำเขาดีมากเลยนะ
อุ๊ย ห้องน้ำดีห้องน้ำดี
ห้องน้ำดีมากนะครับ แล้วก็ กางเต็นท์ผมว่าที่เนี่ย ก็ดี
30 บาทเอง
ค่ากางเต็นท์30 บาทเหรอ
ใช่ค่ะ
ถูกเนาะ
ค่าเข้า20ค่ากางเต็นท์30 บาทเอง
หามุมนั่งไปเลย นี่
มีชิงช้าให้เล่นด้วยนะ
เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า
วิวดีมากครับ เหมาะอย่างยิ่งในการกางเต็นท์ ถ้าใครต้องการที่กางเต็นท์ไม่ไกลกรุงเทพ แล้วก็สงบ กว้าง ราคาไม่แพงนะครับ แนะนำอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ สุดๆ สวย มันมีที่ให้กางเยอะนะครับ จะเป็นบริเวณ หน้าอ่างเก็บน้ำ แล้วก็บริเวณด้านข้างของลำธารฝั่งด้านหลังนะครับ ตรงนั้นก็จะสงบนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นที่ที่สามารถ กางเต็นท์ได้แบบส่วนตัว ที่ผมไปนะครับ บริเวณด้านหลังก็จะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์แล้วก็ข้างหลังสวยนะครับ เป็นบริเวณที่มีต้นไม้ แต่ว่าข้อควรระวังในการกางเต็นท์ใต้ต้นไม้ก็ต้องระวังกิ่งไม้หักลงมานะฮะ ควรที่จะมีพื้นที่ว่างโล่งๆนะครับ แล้วก็ควรดูทำเลให้ดีนะ บางพื้นที่ เป็น พื้นชัน หรืออาจจะเป็นรังของมดนะฮะ ต้องดูให้ดีนะ
เนี่ย
เวลาใครจะกางตรงไหน นี่คือประสบการณ์ตรง ในการกางเต็นท์ พื้นที่ต้องเรียบนะครับ เพื่อที่จะ
จะนอนเหรอ
สามารถนอนได้ แล้วก็พื้นที่ต้องเป็นพื้นที่โล่งสลับกับพื้นที่ร่มจะได้ไม่ร้อนเกินไป แล้วก็ควรระวังนะครับ อย่ากางเต็นท์ใกล้กับรังของมด หรือพื้นที่ที่มีน้ำขังหรือน้ำไหลผ่านนะครับ
แบบว่าไออุปมาอุปไมย อะไรนะ ใบหน้างามเปล่งปลั่งดุจจันทร์ฉาย เนตรเนตรงามปานประหนึ่งตากวางสอนกำลังสอนอยู่ว่าคำไหนจะเป็นอุปมาบ้าง เสียงหวานปานนกโกกีลา หนูก็ยังไม่รู้เลยนกโกกีลานี่มันร้องไงค่ะ
ชื่อเพราะนะนกกีฬา
ยังไม่รู้เลยจนตอนเนี้ย
มันเหมือนจอกกระดิ่ง
<laughs>
โกกีฬา
แต่ประเด็นก็คืออ่านไปอ่านมาอีนี่มันสวยจริงเปล่าวะ แล้วมันก็บอกว่า จมูก เล็ก เรียวเล็ก ประหนึ่งดอกงา อะไรเหี้ยดอกงาเป็นยังไงวะ อันแค่นี้
อ่า
อาจจะพูดแค่นี้ ฟันขาวงามเหมือนไข่มุก
ไข่มุก
แล้วละ <laughs> ไปเรื่อย ยามเดินสง่าเหมือนช้างทรงแบบเอาละอีนี่สวยจริงไหมเนี่ย <laughs> หนูให้มันจินตนาการเลย
เดินเหมือนช้างเลยล่ะ ตูดบิดเหมือนช้าง
<laughs> สง่าเยี่ยงช้างทรง เอวคอดพอดี ขา ปานลำกล้วย <laughs> ทีเนี้ยเด็กก็บอกว่าครูอีสวยจริงใช่ป่ะหนูว่าเนี่ยพ่อบอกให้พระเอกเอาอีนี่ไงอีนี่มันสวยแบบเนี้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวสองคนขึ้นมาวาดดิมันเป็นยังไงหน้าตาของผู้หญิงคนเนี้ย อีหนึ่งวาดสวยมากอีหนึ่งวาดอุบาทเจ๊กูแบบกูเหนื่อยมาก
นกโกกีฬา
โกกีฬา
ไอสัตว์เหมือนโกลิโกะเลย ไอสัตว์อยู่
อร่อยเลย
พอเวลาประมาณช่วงบ่ายครับแดดเริ่มล่มแล้ว เวลาสำหรับการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปออกมาก็ค่อนข้างแสงค่อนข้างดีครับ บริเวณ ที่เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ตรงนี้วันนี้ไม่ค่อยมีคนเยอะมากก็จะสามารถถ่ายรูปได้ เราก็นั่งเล่นกันตรงนี้ครับ ถ่ายรูปกันไป แล้วก็วิ่งเดินไปเดินมาสักพักหนึ่งก็ถึงเวลาก็ขอตัวกลับกรุงเทพกันต่อ ก็จากที่นั่งพักผ่อนแล้วก็นอนหลับกันตื่นหนึ่งนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะ ก็เก็บข้าวของครับ เพื่อที่จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง นะครับ แล้วก็ขับกันยาวๆครับ เราออกจาก อุทยานแห่งชาติก็ประมาณสัก บ่าย 3นะขับเรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมรับฟัง ติดตามคลิปของพวกเรานะครับผมช่องคนตื่นเที่ยวนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ